เดี๋ยวนะความรู้สึกเรา ที่รู้สึกว่าเขาสามารถพึ่งพิงได้ที่เมื่อกี้จะถามจริงหรือเปล่า ถามจริงว่าเรื่องวันที่เรารู้สึกพึ่งพิงเขาได้อะ ถ้าไม่มีเขาเราจัดการตัวได้ไหม
มันก็จัดการได้แหละ
ถ้าจัดการได้เรากำลังอ้างอยู่นะเว้ย ถ้าเรื่องที่เรารู้สึกเขาช่วยเราได้นะ เรื่องเหล่านั้นถ้าเราจ้างคนอื่นได้ไม่นับนะ <laughs> เข้าใจป่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่เราจ้างคนอื่นไม่ได้อะเรื่องที่มันต้องมีเขานี่แหละหรือเรื่องที่เขาเคยทำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหงานนั้นแม่งถ้าไม่ใช่เขานี่แบบ เรื่องพวกนั้นนับมันต้องดูเรื่องนับด้วย จริงๆนะ
อืม
ไม่ได้เห็นกับตัวนะแต่มองทุกอย่างให้มันชัด มองทุกอย่างให้ชัด
อืม
ถ้าเข้ามาแนะนำในเรื่องการแต่งบ้านการแต่งตัวเป็นเพื่อนคู่คิดหาของได้ <laughs> เข้าใจว่า มันเหมือนหาคนมา entertain อะ พูดตรงๆอะ <laughs> มันหาคนมา entertain อยู่ใกล้ๆตัวแต่เป็นคน entertain ที่มีสไตล์ด้วยนะก็เลยโอเคไม่เชยอะไรเงี้ยก็โอเค ซึ่งไม่ผิดฮะมันเป็นคุณสมบัติที่ดีที่เขามีแต่เรื่องใหญ่ก็ต้องดู
อืม
ถ้าเครียดขนาดว่าเฮ้ยคนเนี้ย เราไม่ต้องการแบบนี้เราต้องการจะอยู่แบบอย่างที่เราอยากอยู่เพื่อมันเป็นคู่ชีวิตโอเคคำถามต่อไปแล้วคู่ชีวิตมันต้องมีอะไรในตัวบ้างวะ แล้ว list มา แล้วดูมันมีไหม แฟร์ปะล่ะ
อืม
เพราะจิ๊บเชื่อนะ ว่าเรื่องใหญ่ๆสำหรับเขาอะ อยู่ทำให้ได้
อืมไม่เคยทำอะไรเลยอะ
ไม่รู้ไงสมมุติถ้าเกิดเขาเรียกร้องหรือต้องการให้ ความช่วยเหลือของยูมาจริงๆอะ ในสิ่งที่ยูทำได้อะ ยูอาจจะทำให้ได้ หรือแม้กระทั่งในวันที่มีเรื่องต่างๆที่ผ่านมาการตัดสินใจของยูอะ ยูเองอีกที่พยายามไปเข้าใจเขาให้มันมากขึ้นอะ
อ่าใช่ใช่พยายาม
พยายามเข้าใจเพราะเราเป็นผู้ใหญ่ไง
อืมไม่พบเด็กเลยอะ
โอ้แล้วพอเด็กทะเลาะกับเด็กเข้าไปอีกก็ไปให้คำแนะนำเขาอีก <laughs> เข้าใจไหม ได้ฮะอยู่กับเขาก็ได้ ไม่มีทำทุกอย่างเลยแล้วก็นั่งดูเขาเจริญเติบโต <laughs> แต่ชีวิตเราอะ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก สำคัญมาก ถ้าเราเข้าใจ เรื่องนี้ แล้วอนุญาตให้เขาอยู่ในจุดที่เราต้องการที่จะมีเขาในบางส่วนโอเค ไม่ผิด สีสัน มุมมองใหม่ๆใช่ไหมอะไรก็ได้ที่เราชอบเขา แล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงที่สามารถ แบบ stand ได้บนขาเราเองแล้วอะ ก็โอเคการที่เป็นมะม่วงก็ต้องมีน้ำปลาหวานนะ <laughs> แต่อย่ามาหวังว่าเขาจะเป็นต้นมะม่วง อาจจะไม่ถึงเวลา